สวัสดีครับพบกับของต้องมี ARTY DIY กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเลื่อยไร้สายขนาดบาร์ 12 นิ้วนั่นเองนะครับของทางค่าย CANLIDI เขาครับเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะได้มาเป็นตัวที่ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนเครื่องเปล่านะฮะแต่เครื่องเปล่าของเขาแถมที่ชาร์จมาให้ด้วยนะครับ เป็นที่ชาร์จที่เราคุ้นเคยกันมากๆเลยนะครับ ก็เป็นซ็อกเก็ต MT นั่นเองนะครับ 21 โวลต์ 2 แอมป์นะครับตัวนี้นะฮะและนี่เป็นบาร์จับของเขานะครับโอเคบาร์จับเขาจะพิเศษกว่าแบรนด์อื่นนะครับ เท่าที่ผมเคยได้ลองสัมผัสมานะ มีพลาสติกสีแดงตรงนี้มาด้วย เป็นตัวปรับตั้งโซ่ที่ใช้มือเราปรับตั้งได้เลย โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือครับ หรือว่า True Feel เลยนะครับ โอ้แถมถุงมือมาให้ด้วยนะครับ แต่คงใส่ไม่ได้ฮะ มือผมใหญ่นะครับ ด้านในนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องของเขา เดี๋ยวเราออกมาเลยกันเลยครับ โอเคครับเราออกจากกล่องมาได้แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องของเขานะครับตัวนี้นะฮะเป็นเลื่อยโซ่ไฟฟ้าไร้สายนะชื่อรุ่นของเขานะครับ CIC-A นะครับตัวนี้ขนาดมอเตอร์นี่พลังงานจะให้อยู่ที่ 1,500 วัตต์ แบตเตอรี่ใช้ตัว MT 21 โวลต์นะครับมอเตอร์เป็น brushless นะครับตัวนี้นะตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับก็เท่าที่ดูนี่ก็ขนาดก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะครับก็ถือว่าอยู่ในขนาดไซส์ปกตินะฮะตัวนี้นะครับด้านหน้าตัวนี้เป็นการ์ดนะครับเอาไว้บังสะเก็ดพวกไม้ต่างๆที่เราจะตัดแล้วอาจจะเข้ามาโดนมือเราได้นะครับ จะไม่ใช่สวิตช์ safety เหมือนทางโอซุกะนะครับ ตัวโอซุกะตัวนั้นตัวนี้จะเป็นสวิตช์ safety นะฮะ แต่ตัวนี้ก็คือเป็นตัวการ์ดธรรมดาเลยนะครับแล้วในส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นมือเอาไว้จับนะครับ ตัว handle นะครับไม่ได้มีวัสดุที่เป็นยางเอามารองรับอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นพลาสติก pure ๆเหมือนตัวเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้เท่าที่ดูเป็น ABS แน่นอนครับ ไม่ใช่ PA6 แน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องใส่น้ำมันหล่อลื่นเลี้ยงโซ่ในขณะเราตัดนั่นเองนะครับ เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยการไขออกมาแบบนี้ทวนเข็มนาฬิกานะครับ โอเคแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะถัดมาที่ตรงนี้ครับเป็น handle ด้านจับตัวนี้นะครับเป็นสีดำนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นยางหนึบๆนะฮะแต่อันนี้ไม่ใช่เลยนะครับ เป็นพลาสติกเลยนะครับ ไม่มียางมาให้หนึบสักนิดเลยนะฮะโอเค ไม่เป็นไร ส่วนตัวนี้ครับเป็นสวิตช์ safety นะคือหมายถึงว่าถ้าเราไม่กดปุ่มตรงกลางตรงนี้นะครับจะไม่สามารถกดไกเข้าไปได้นะครับ เราต้องกดตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วเราก็ถึงจะกดเข้าไปได้ครับนะฮะประมาณนี้ก็ยังดีนะครับที่มี safety นะครับก็เอาไว้กันเผื่อเวลาเราหิ้วแล้วมือไปบีบสวิตช์พอดีนะครับ เดี๋ยวจะบันเทิงนะฮะถัดมาที่ด้านนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นช่องระบายอากาศของตัวมอเตอร์เขานะครับ ก็จะมีให้เหมือนกันทั้ง 2 ด้านนะครับ ตัวนี้ถัดมาด้านนี้ด้วยครับ ด้านนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศของมอเตอร์นะ เท่าที่ดูนะครับมอเตอร์ด้านในก็เส้นใหญ่พอสมควรนะ ก็ สอดคล้องกับที่เขาบอกว่าถึง 1,500 วัตต์นะครับนะถัดมาที่ตรงนี้ครับก็จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะฮะเป็น MT นะครับให้ตัวได้นะครับตรงนี้จริงๆแล้วตัวนี้มันดีนะครับเวลามันให้ตัวได้นะถ้าเราใช้กับเครื่องมือที่มันมีความสั่นสะเทือนเยอะนะครับพวกบล็อกกระแทกพวกสว่านพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัวนี้จริงๆแล้วต้องให้ตัวได้ถ้ามันให้ตัวไม่ได้คือมัน stick ไปเลยมันแข็งไปเลยอย่างนั้นนะครับมันจะมีปัญหาได้นะครับงานประกอบผมถือว่ายังไม่ perfect เท่าไหร่นะครับยังไม่ถือว่าดีเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในฐานะที่ใช้ได้แต่ไม่ได้ว้าวครับเพราะว่ายังไม่มีการแนบสนิทนะครับเท่าที่สังเกตนะเพราะว่าสไตล์ผมนะครับงานประกอบของผมที่ว่าดีนี่คือต้องแนบสนิทชิดไปเลยนะครับยิ่งไม่เห็นรอยต่อได้นี่ยิ่งเนียนยิ่งดีเลยนะครับแต่นี้งานประกอบผมให้สัก8เต็ม10นะครับส่วนเรื่องสีสันนี่ก็ให้8เต็ม10เพราะฉะนั้นงาน material นี่ผมให้8เต็ม10นะครับโอเคแต่เฟืองนี่รู้สึกจะเป็นทองเหลืองนะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูตรงนี้กันสักนิดนึงครับฝาครอบนะตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์เขียนไว้นะครับรูปปลดล็อกกับรูปล็อกนะฮะก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาก็จะเป็นการเอาตัวบาร์ตรงนี้ออกนะครับส่วนด้านในนี้ก็จะเป็นตัวที่เหมือนกับว่าเอาไว้ปรับตั้งโซ่นะครับโอเคครับเมื่อเราคลายออกมาแล้วเราก็ดึงออกมาได้เลยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงจุดนี้ก่อนเพราะอะไรที่บาร์โซ่ถึงต้องมีตัวพลาสติกสีแดงตัวนี้มาแล้วมีเป็นเดือยอย่างนี้นะครับมันจะสอดคล้องกับตัวนี้ครับนี่นะฮะจะเป็นตัวปรับตั้งความตึงหย่อนของโซ่นะครับโดยใช้วงในแบบนี้นะครับจะเป็นสีแดงอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะมีแก๊กแก๊กแก๊กอย่างนี้ด้วยนะถือว่าโอเคนะครับประมาณนี้เลยปรับเข้าปรับออกได้หมดเลยนะครับตึงหย่อนของโซ่อันนี้ก็ถือว่าจุดนี้อันนี้ผมให้10เต็ม10เลยนะเพราะว่าการใช้เลื่อยโซ่ที่ดีนะเอาจริงๆนะครับบางทีคนเราไม่ได้พกตัวเครื่องมือนะฮะไว้สำหรับการตั้งตึงหย่อนของโซ่นะฮะการใช้งานจริงๆแล้วถ้าเราตั้งด้านนอกได้โดยที่ไม่ต้องถอดประกอบอะไรเลยอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับถัดมาที่ตรงด้านในตรงนี้ครับเป็นเฟืองโซ่นะครับก็ให้มาเป็นวัสดุทองเหลืองนะเฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าดีครับนะก็มันจะช่วยให้มีความทนทานมากยิ่งขึ้นในการใช้งานขับโซ่ตัวนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยตรงนี้จะเป็นจอ indicator เป็น LED บ่งบอกสถานะแบตเตอรี่ของเรานะครับเพราะฉะนั้นการตัดของเรานะครับถ้าเราใช้แบตเตอรี่ที่มันไม่มีตัวเช็คแบตหรือ indicator หน้าแบตนะครับตรงนี้ก็ยังสามารถประมาณการได้นะครับโอเคในส่วนของวัสดุและ material ก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเรามาลองใส่แบตใส่บาร์ฟังเสียงกันครับโอเคครับในส่วนนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่แบตฟังเสียงกันดูนะครับผมจะลองที่แบต15 เซลล์ของเขานะครับ21700 9 แอมป์ 3C นะครับตัวนี้9 แอมป์ นะมาลองฟังเสียงเจ้าเลื่อยตัวนี้กันครับ มันจะมีไฟแบตเตอรี่ขึ้นแบบนี้นะครับ 100% นะฮะแบตก็คือเต็มนะครับนี่ ชาร์จไว้เต็มเรียบร้อยครับ มอเตอร์มี soft start นะครับแต่ไม่ใช่ soft start จากรอบต่ำนะฮะเป็น soft start จากรอบกลางขึ้นไปสูงเลยนะครับเสียงเฟืองมอเตอร์เขาค่อนข้างมีเสียงเหมือนกันนะครับจะไม่ค่อยได้เงียบเหมือนแบรนด์อื่นๆที่ผมเคยได้ลอง test นะครับตรงจุดนี้ก็อาจจะเป็นข้อที่จะต้องติของทาง CANLIDI นะครับจริงๆมันก็เป็นเสียงกับเนี่ยประมาณนี้ครับ จะว่าเป็นเสียงมอเตอร์ brushless มันก็ไม่ใช่นะครับแต่มันเนี้ยมันเป็นเสียงเฟืองเลยบนลองฟังดู ระยะเฟืองมันมี clearance ค่อนข้างเยอะฮะ นะพอมันมี clearance ค่อนข้างเยอะมันเลยทำให้เกิดเสียงนะครับ ในจุดนี้นะฮะก็อันนี้ก็เป็นจุดสังเกต1จุดครับแต่นอกนั้นความแรงผมว่าน่าจะแรงอยู่นะ ผมไม่แน่ใจว่าเขากินแอมป์เท่าไหร่นะเดี๋ยวเราค่อยเอาตัวมิเตอร์มาลองวัดกันดูครับโอเคครับในจุดนี้ผมใส่ตัวมิเตอร์ที่ผมทำเอาไว้วัดแบตแล้วนะครับตอนนี้ก็แบต 100% ไฟมีอยู่ 20.08 โวลต์นะครับเดี๋ยวเราลองมากดกันดูนะครับว่ามันจะกินกระแสในรอบเปล่าไปสักเท่าไหร่นะครับ1 2 20 แอมป์เลยนะฮะเกือบ400 วัตต์แน่โอ้แม่เจ้าแบตเตอรี่นะครับไฟตกมาเหลือ 86% เองนะอีกทีครับ ประมาณ peak สุด 20 แอมป์นะครับแล้วก็วัตต์ peak สุดนี่ประมาณ 380 วัตต์นะฮะไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับกินกระแสพอสมควรอันนี้แค่ no load speed นะครับถ้าเราไปตัดจริงๆเนี่ยแบตไม่ถึงนี่พังนะฮะอ้อลืมพูดครับโซ่นี้แถมมาถึง3เส้นเลยนะครับนะเอาละครับในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะมาใส่โซ่กับตัวบาร์นะครับตัวนี้นะฮะจะมีเขียนไว้ด้วยนะครับว่า low kickback นะครับแล้วตรงนี้นะฮะมันจะเป็นเฟืองประคองโซ่ให้นะครับก็ถือว่ามีตัวประคองโซ่มาให้แล้วเวลาการใส่โซ่นะครับถ้าดูจากในบาร์เขามันอาจจะงงนะที่เขาเขียนไว้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ยึดจากตัวนี้เป็นหลักนะครับตัวฝาครอบของเขาจะมีตัวนี้เขียนกำกับเอาไว้นะครับ สัญลักษณ์ตัวโซ่หมุนไปทางไหนนะครับนี่หมุนจากด้านหน้าวนไปอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไอตัวด้านใหญ่ๆข้างหลังตัวโซ่ตัวนี้นะครับฟันใหญ่นะครับเอาไว้ด้านหลังฟันเล็กไว้ด้านหน้านะฮะก็จะอยู่ประมาณตามนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่โซ่เข้าไปครับกับบาร์นะเสร็จแล้วเราก็ใส่ไปอย่างนี้เลยฮะ ขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงนะฮะโซ่คมนะฮะพอเราใส่ได้ตามนี้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ฝาครอบมาใส่เลยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวตั้งโซ่นะครับตัวสลักตรงนี้จะมาเตะกับตัวสลักในตัวปรับตั้งตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกโดยการไขตามเข็มนาฬิกาครับตัวสีดำนี้นะฮะโอเคครับเมื่อเราเช็คตรงด้านในนี้เรียบร้อยนะครับโซ่ไม่มีการปีนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สามารถตั้งโซ่ได้โดยที่การคลายตัวนี้ออกมาก่อนนะครับให้มันพอให้ตัวหลวมๆนิดนึงนะครับไม่ต้องคลายมาเยอะนะเดี๋ยวฝามันจะหลุดออกมานะครับเสร็จแล้วก็ปรับตั้งตัวสีแดงที่เป็นวงตัวนี้นะครับหมุนเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ดูนะครับด้านไหนตึงด้านไหนหย่อนนะครับโอเคเราก็บิดเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นการปรับตั้งให้ตึงนะ โอเคนะครับตึงเป๊ะเลยตึงเกินนะ คลายมาสักแก๊กหนึ่งนะครับ ให้มันให้ตัวได้ประมาณนี้นิดนึงก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวพอเราตัดไปนะครับมันจะต้องยืดอีกนิดนึงนะครับทำให้โซ่มันหย่อนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาปรับตั้งกันอีกรอบนะครับตัวนี้ปรับตั้งง่ายเลยไม่กังวลเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วเราก็ล็อก cover ให้แน่นเลยครับ ประมาณนี้นี่ฮะเรียบร้อยการใส่โซ่ก็อยู่ประมาณนี้ครับนะฮะในส่วนนี้นะครับน้ำหนักรวมแบต15 เซลล์นะครับจะอยู่ที่ประมาณผมตีสักประมาณ 3.5 กิโลนะครับที่น้ำหนักรวมแบต15 เซลล์นะครับประมาณนี้เลยนะอันนี้น้ำหนักตัวเปล่านะครับไม่รวมแบตเลยนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 2.25 กิโลกรัมนะครับก็โอเคน้ำหนักกำลังดีนะฮะถือว่าหนักอยู่เหมือนกันนะโอเคครับในส่วนนี้ผมก็ใส่น้ำมันหล่อลื่นโซ่เข้าไปเรียบร้อยนะครับตรงนี้มันจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับผมถือว่าก็ทำมาดีนะผมชอบนะเวลามันกดแล้วมันมีสถานะไฟตรงนี้ครับ ค่อนข้างตรงอยู่นะ โอเคลองมาลองตัดดูครับตัวนี้เป็นไม้สแกนานะครับอายุตัดก็ประมาณ 5-6 เดือนนั่นแหละเดี๋ยวมาลองกันดูนะครับว่ามันจะโอเคไหม ค่อนข้างตัดไวอยู่นะ ลงเร็วดีเหมือนกันครับ ใช้ได้เลยนะโอเคเลยฮะการตัดของเขานี่นะแล้วก็เท่าที่ผมดูนะครับตรงนี้บาโซ่นะฮะก็จะมีน้ำมันมาหล่อเลี้ยงค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าตัวปั๊มน้ำมันหล่อลื่นตัวนี้นะครับทำงานหน้าที่ของมันได้ดีนะโซ่ก็ยังไม่หย่อนมากนะถ้ามันหย่อนมากๆครับถ้าอยากให้ตึงอีกเราก็หมุนเข้าไปครับตรงนี้เลยง่ายๆนะฮะเดี๋ยวผมลองตั้งให้ดูนะคลายตัวนี้ก่อนนะครับ นิดเดียวพอนะแล้วก็หมุนนี้ตามเข็มนะครับเห็นไหมมันก็ตึงละโอ้โหนี่ก็ตึงไปนะ เอาประมาณนี้โอเค แล้วก็ล็อกครับ ตึงมือพอนะไม่ต้องบิดเยอะนะครับอันนี้คือจุดดีจุดเด่นของตัว CANLIDI เลื่อยโซ่ 12 นิ้วตัวนี้เลยนะครับมัน tool free จริงๆนะฮะเราไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยนั่นหมายความว่าเรากำลังตัดอยู่นะครับเราสามารถปรับแต่งตรงนี้ให้โซ่มันตึงโซ่มันหย่อนได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอด cover ออกโดยที่ไม่ต้องไปไขอะไรข้างในอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับงั้นเดี๋ยวมาลอง diameter ที่มันใหญ่ๆกันอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเราลองมาตัดไม้ที่มันมี diameter กว้างขึ้นกันอีกสักนิดนึงนะครับถ้าเราจะวัดจากมุมนี้นะฮะตัวที่มันจะกว้างสุดนะครับตัวนี้จะ30เซนติเมตรเลยนะครับตัวนี้นะฮะมาด้านนี้นะฮะกว้างสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ34เซนครึ่งนะฮะโดยประมาณเลยก็พูดง่ายๆว่าเกินฟุตเลยนะฮะแล้วบาร์ตัวนั้นไม่12 นิ้วเองนะฮะจะตัดได้ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับแต่จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะฮะตัวนี้ถ้าเราต้องการตัดแนวนอนนะครับการจับเครื่องจะลำบากแล้วนะครับถ้าเราต้องการตัดแนวนี้นะผมไม่รู้จะจับยังไงเลยเดี๋ยวว่าลองดูก่อนแล้วกันครับได้เท่าไหร่เท่ากันนะครับลองดู ด้วยความที่มันจับยากนะครับมันเลยทำให้เราเนี่ยทำงานไม่ถนัดนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องใช้อีกแนวหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียเปรียบของทาง CANLIDI ตัวนี้นะครับสำหรับเลื่อยโซ่ CANLIDI นะครับผมมองว่ามันเหมาะกับตัดแนวตรงแบบนี้มากกว่านะครับคือให้เครื่องเนี่ยมันตัดลงไปตรงๆแบบนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับ ในส่วนนี้มีรอบตกบ้างนะฮะแต่ก็ยังไม่ถึงกับทำให้มอเตอร์ไม่ทำงานนะก็ยังถือว่าตกแต่ว่ายังตัดได้อยู่นะครับ นิดเดียวครับ โอเคนี่มีค่าตรงนี้นะครับ ไม้ใหญ่ๆอย่างนี้ก็ยังตัดได้นะ สังเกตดูนะครับมันนิดเดียวเองนะเนี่ยอีกนิดเดียวก็ขาดแล้วนะครับถือว่าไม่เยอะนะโอ้โอเคเลยฮะ ใช้ได้เลยนะครับก็ถือว่ามีรอบตกฮะแต่ไม่ถึงกับเครื่องหยุดทำงานถือว่ายังตัดได้ดีนะครับนี่ครับมาต่อตรงนี้นิดนึงให้เสร็จ เรียบร้อยฮะ เฮ้ยโอเคอยู่นะใช้ได้อยู่นะในเรื่องของการตัดเขานะครับถ้าตัดในเรื่องการตัดมุมแนวนอนไม่ถนัดเนี่ยนะฮะก็ถือว่าตัวนี้ก็ไม่มีที่ติในเรื่องของตัวมอเตอร์นะมีรอบตกแต่ยังทำงานได้ไม่ถึงกับตัดนะครับแล้วก็มอเตอร์นี่ก็ไม่ถือว่าร้อนเลยนะครับยังจับได้สบายๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูแบตกันว่ามันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะ ในส่วนของแบตเตอรี่หน้าเครื่องนี่หายไปประมาณ1ขีดนะครับ หายไป 8% นะครับแรงดันเหลือ 19.6970 โวลต์ประมาณนี้นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์จะเหลืออยู่ที่ 92% นะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันสักนิดนึงนะครับสำหรับเลื่อยโซ่ไร้สายของ CANLIDI ตัวนี้นะครับก็ สามารถตัดได้ดีนะครับ ด้วยมอเตอร์ของเขานี่แรงเพียงพอนะฮะเวลาตัดไม้แข็งๆหรือว่าตัดไม้ใหญ่ ๆ นะครับ แต่จุดสังเกตก็จะมีรอบตกลงไปบ้าง แต่ไม่ถึงกับหยุดนิ่งนะครับ ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับมอเตอร์เป็น brushless นะครับมอเตอร์ไร้แปรงถ่าน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะฮะว่ามันจะไหม้มันจะเสียหาย ความที่มันเป็นมอเตอร์ brushless นะครับก็ยังไงก็ใช้งานได้ยาวนานแน่นอนครับนะจุดเด่นเลยนะฮะการปรับโซ่ของเขานะครับสามารถปรับได้ในตัวนะฮะโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆทั้งสิ้น อันนี้ผมถือว่าเป็นจุดเด่นที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันสะดวกนะฮะไม่จำเป็นต้องพกเครื่องมือไปแล้วไม่จำเป็นต้องถอดฝาออก แล้วก็ปรับตั้งโซ่นะฮะอันนี้ก็ต้องชื่นชมว่าดีจริง ๆ ครับ แต่จุดด้อยก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ตรงที่ว่าไม่มีตัวบาร์จับด้านข้างนะครับทำให้เวลาเราจะตัดแนวนอนหรือว่าแนวทะแยงมันค่อนข้างลำบากนะฮะเวลาเราจับตรงเนี้ยมันไม่ถนัดครับ อีกจุดก็ต้องขอชื่นชมนะครับ เนื่องจากมีไฟ indicator บอกระดับแบตเตอรี่อยู่บนหัวเครื่องนะฮะทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปพะวงกดดูตรงแบตเตอรี่เลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ ถ้าใครสนใจนะครับเลื่อยโซ่ไร้สาย CANLIDI บาร์12 นิ้วตัวนี้นะครับผมจะทิ้งพิกัดการสั่งซื้อไว้ที่ใต้รายละเอียดคลิปเช่นเคยนะครับส่วนเรื่องราคานะฮะตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับราคาตัวเปล่านะครับลดเหลือเพียง 1,085 บาทนะครับตัวเปล่าจะได้อะไรนะครับตัวเปล่าจะได้ตัวเครื่องนะฮะแท่นชาร์จตัวถุงมือ 1 คู่โซ่มา 3 เส้นนะครับถ้าอยากได้แบบชุดเดียวกับผมเลยตัวนี้นะครับรวมแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 1,685 บาทเท่านั้นเองครับถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนออีกนั้น กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ